สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer ครับ แล้วในที่สุดครับ จอใหม่ก็มาแล้วครับผมเนี่ยฮะ หลังจากที่เราเปิดหลอด donate ไปเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนนะครับ ในที่สุดจอใหม่ผมก็มาแล้วนะ นี่ผมสั่งจริงๆนะครับผม ผมไม่ได้เอาเงินไปสมัคร OnlyFans หรือว่าอะไรอย่างที่ไอ้ก๊อฟบอกนะ ไม่ใช่นะ จอใหม่มาแล้วก็ราคาเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับ มันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยสั่งแบบส่งด่วนด้วยนะครับ มันก็จะแบบบวกค่าส่งอีกประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะ ก็เป็นประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย ประมาณนี้ฮะ แล้วตอนนี้จอก็มาถึงบ้านผม จริงๆจอนี้มาถึงแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งจะเอามาถ่ายรีวิววันนี้นะ เพราะว่าแบบเมื่อวานไอ้ตากล้องมันไปฉีดฉีดยาไงซีโนแวคนะครับผม
ซีโนฟาร์ม
เออเหมือนกันนั่นแหละ โอเค เรามา unbox ดีกว่า เราจะมารีวิวจอแบบบ้านๆเลยนะครับผมเนี่ยเราถ่ายกับพื้นเลยเนี่ย ไม่ต้องมีโต๊ะมีโต๊ะ ไม่ต้องมี production อะไรยิ่งใหญ่ เราถ่ายที่พื้นเลย เรามาปุ๊บเราแกะเลยนะครับผม อันนี้เป็นใบเสร็จครับผม ไม่มีอะไรนะ เป็นใบเสร็จ คือที่ผมเลือกจอ BenQ เนี่ย เพราะว่า สอง จอที่ผมใช้มาก่อนหน้านี้ก็เป็น BenQ เหมือนกันนะครับผม คือผมเนี่ยค่อนข้างถูกใจกับจอ gaming ของ BenQ อยู่แล้วนะ ผมก็เลยแบบว่าเออ งั้นจอต่อไปเนี่ยเราเพิ่มเฮิร์ตเยอะๆนะฮะ แล้วก็แบบว่ายังไงเราก็จะใช้ของ BenQ เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับจอตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของ BenQ ในวงการ e-sport ตอนนี้เลยนะครับผม นี่ครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีตัว เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก ใช่ไหม แต่ว่ามันจะไม่มี K นะฮะ แต่นี้เนี่ยมันก็จะมี K เพิ่มขึ้นมานะครับผม ถ้าเกิดเป็น เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก ปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆครับประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวท็อป ราคามันก็พุ่งขึ้นมาอีกอะเกือบ สองหมื่น นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้มาครอบครองแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองแบบว่าต่อใช้จริงนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ฉีกแบบใบเสร็จกูต้องเก็บไว้บอกว่าเผื่อเค็ม
ไม่ต้องใช้เขาใช้ไอ้นี่ได้อะไรวะเลขอะไรเขาเรียกว่าอะไร
อะไร
serial เหรอ
serial เหรอมึงมั่วเกิน
เออ
อันนี้เป็นข้างหลังนะ อันนี้เป็นข้างหน้านะ อันนี้เป็นการถ่ายรีวิวแบบบ้านๆ ถ้าเกิดเห็นเท้าดำๆ เห็นเล็บดำๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ผมมาปุ๊บเราแกะเลย
อันนี้คือตัวท็อปใช่ไหมครับ
อันนี้คือตัวท็อปครับผม
เท่าไหร่นะครับตัวท็อป
ก็ตัวท็อปเนี่ยเบอร์ตองก็ประมาณอยู่ที่ หกพัน โอ้ยอันนี้แพงเลย เออ ไอ้ก๊อฟไอ้ไอ้เชี่ยกูจะด่าไอ้ก๊อฟกูจะบอกไอ้เหี้ยทิวมึงสรรหาโยนมาให้กู
ไอ้ก๊อฟจามอยู่ที่บ้านแล้วนะ
ด่าไอ้ก๊อฟบ่อยจนแม่งติดนิสัยละ มา มาปุ๊บก็ เอ้ย นี่ไง โอ้ย เดี๋ยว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  มันต้องอย่างนี้ปึ๊บ ปั๊บ แล้วเราก็จะเปิดออกมาครับผม เอาแล้ว ไม่มีจอ อันนี้คือน่าจะเป็นฐานนะครับผมอันนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นฐานนะ นี่ มีฐานข้างล่างมีตัวล็อกที่เราสามารถใช้มือล็อกได้นะ
ไม่ทานเหมือนของผมเลยวะ
ฮะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน จริงๆอ่ะไอตัวของผมอันเก่าอ่ะคือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะฮะคือมันจะเป็นฐานเหลี่ยมๆนะครับแต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยเขามีการพัฒนาแบบเราเอาเหลี่ยมๆออกเวลาแบบสมมติว่าเราเป็นเกมเมอร์แบบไอคูรูเซียเงี้ยที่แบบเราชอบหันจอเงี้ยคือ
เขาไม่ได้หั่นจอเขาหั่นคีย์บอร์ด
เออนั่นแหละคือหันคีย์บอร์ดแบบหันจออาจจะแบบเกมเมอร์อาจจะแบบอยากหันจอใช่ไหมเวลาที่เราเล่นมือมันจะแบบไม่ติดขอบอ่ะนึกออกปะ
อ่าอ่า
เออนี่ครับผมผมศึกษามาผมทำการบ้าน นะครับผมอันนี้ฐานนะ
นี่ครับถ้าเกิดว่าประกอบเสร็จมันก็จะประมาณอันนี้นะครับ
โอ้ยโชว์จอเกินนี่มึงจะโชว์จอเหรอ
ใช่ครับส่วนนี้ก็เป็นรูปแฟนผมเองนะครับ
ไม่ใช่ครับอันนั้นดาราเกาหลีโอเคสำหรับอันนี้เนี่ยอันนี้คืออะไรวะอ๋ออันนี้ปีกครับผมปีกเราจะสามารถติดปีกให้จอได้นะครับผมหลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมต้องมีปีกด้วยนะครับเพราะว่า เวลาที่เราแบบ สมมติว่าเรากำลังเล่นเกมใช่ไหมสมมติว่ามันมีเด็กร้านเกมนั่งข้างๆเราเราแบบจอมันปิดไง จอมันปิดเอาไว้นะทำให้มันไม่สามารถที่จะมองเห็นแบบจุดปักวอร์ดอะไรเราได้นะ
ขอแบบตรงๆครับตรง
อ๋อกันเสือกครับผมไม่ใช่ จริงๆอ่ะอันนี้สาระเลยนะก็คือไอ้ไอ้ฝาเนี่ยเนี่ยครับสมมติว่านี่เป็นจอใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนฝาที่กั้นมันทำให้นักกีฬาอีสปอร์ตเวลาที่เราแข่งอยู่มันจะทำให้แบบเรา concentrate กับหน้าจอก็คือเราโฟกัสกับจอถ้าเกิดเราไม่มีนี้บังใช่ไหมสมมติว่าแบบเราอาจจะไปเห็นข้างหลังข้างหลังมันอาจจะเป็นแบบหน้าต่างหน้าต่างอาจจะมีแบบกระรอกวิ่งอยู่ตรงเสาไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะแบบ ไอ้กระรอกตัวนั้นมัน บ้านกูมีกระรอกด้วยเหรอวะอันนี้ก็คือแบบมันจะช่วยทำให้เราโฟกัสได้นะฮะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเขาบอกมาอย่างนี้อันนี้ก็เป็น คู่มือการใช้นะซึ่งใครเขาดูกันคู่มือ คู่มือการใช้ใครเขาดูกันสำหรับอันนี้ก็จะเป็นอ๋อไอตัวนี้เหมือนอารมณ์เป็นแบบ เป็น controller อะเวลาเราจะปรับปุ่มอะไรที่จอใช่ไหมเราก็จะแบบเอามือไปกดที่จอแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราก็เอาไอ้ที่กดที่จอมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เสียบที่จอได้เลยนะสมมติว่าเราจะแบบเราจะตั้งเอาไว้ว่าแบบเอ้ยโหมดนี้เป็นโหมดเล่นเกมเราก็กดตรงนี้อันนี้เป็นโหมดที่แบบตัดต่อวิดีโอนะฮะเพราะว่าแบบสีตอนเล่นเกมกับสีตอนตัดต่อวิดีโอทำภาพกราฟิกมันจะไม่เหมือนกันนะเราก็สามารถตั้งเอาไว้ได้ครับกดปุ๊บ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 นะครับผม เอาว่ะ เป็นไงข้อมูลผมเป๊ะจัดโอเค อันนี้ล่ะอันนี้อะไรถุงขยะ อันนี้เขาให้ถุงมาด้วย น่าจะเป็น ถุงคลุมจอป่ะเวลาที่เราไม่ได้เล่น ซูวี่ครับเข้าได้นะครับผม เข้าได้นะครับ เดี๋ยวแปะโลโก้โซวี่ให้นะถ้าเกิดเข้าแต่อันนี้ยังไม่เข้าก็ไว้ก่อนละกัน ถุงคลุมจอค่อนข้างหนานะค่อนข้างหนา โอ้ยหอมของใหม่นี่มันหอมจริงๆ เอาแล้ว อ่า อันนี้เป็นสายแน่นอนว่าเป็นสาย power ของจอครับผม นี่ครับสาย power ของจอนะ ไม่มีอะไรนะ ถุงคลุมจอที่จำเป็นต้องใช้ป่าวะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นโยนยัง
เก็บไว้ให้แม่ไปใส่ของตลาด
อ่ะโอ้โห แม่ก็ใช้ของดีเกิน อันนี้เนี่ยเป็นสาย Display Port ปะ น่าจะเป็นสาย Display Port นะครับผม จริงๆด้วยนะเป็นสาย Display นะ อันนี้ก็ไปต่อเล่นนะครับผม ต่อกับตัวการ์ดจอนะฮะ มันก็จะทำให้เราดึงประสิทธิภาพของแบบภาพอะไรออกมาได้มากที่สุดนะฮะ น่าจะเป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ไอตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปลองต่อดูนะครับผม โอเค ถอดออกมาเลยครับผม อันนี้ถอดออกมาเลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องต่อนะ สายนี่จำเป็นมากนะ ผมบอกเลย สายที่เขาแถมมาให้กับเครื่องเนี่ยจำเป็นมาก เพราะว่ามันเป็นของแท้นะ ซึ่งบางทีอ่ะสายเราพังแล้วเราไปซื้อมันอาจจะแบบเป็นสายที่แบบว่าไม่ได้คุณภาพอ่ะ แล้วเฮิร์ตมันก็อาจจะออกมาแบบไม่ตรงกับที่เราต้องการนะ นี่ เก็บไว้ให้ดีๆเลยครับผมนะ อันนี้คือทีเด็ดเลย มาสำหรับอันนี้ อุ้ย อันนี้อะไรวะ ไอ้เบิ้ม อ๋อ
ปลัดขิก
ไม่ใช่ประหลัดขีก อันนี้คือพญานาค
นั่นไงเสาจออะ
เสาจอก็คือก้าน ไอ้ตรงก้านที่มันเอาไว้เชื่อมกับตัวจอนะฮะ นี่ไง เฮ้ย มันมีความเป็นรูด้วยว่ะ มันมีความเป็นรูว่ะ แบบของมึงปะ
เหมือนกันเลย
เหมือนของมึงเลย
เหมือนกันทุกอย่างยกเว้นจอ
โอเคครับผม อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้มี mark บอกด้วยนะครับ สมมติว่าเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ นี่มันจะมี mark บอกด้วยว่าแบบ เอ๊ะ ตรงนี้นะที่เราแบบ เลื่อนไว้นะ ปกติเนี่ยตอนที่เราเล่นคอมใช่ไหมเขาบอกว่าคอมเราอ่ะไม่ควรที่จะอยู่ต่ำเกินไปนะ เราต้องอยู่แบบระยะแบบระดับสายตาเรานะ ถ้าเกิดเราต่ำเกินไปเราก้มเราก็เมื่อยคอนะ ข้างล่างมันขยับไงวะ
ไหน
เอ้ยไม่ใช่ข้างล่างไอ้บ้า ไอ้ตรงนี้มันเป็นที่ยึดกับจอ อันนี้ก็คือ อ่า ตามนั้นนะครับผม มั่วจริงเลยไอ้เบิ้ม
อะไรวะ
จออยู่ไหนวะ
จออยู่ข้างล่าง
อ๋อ โอเคครับผม ต่อไปก็แทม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 พระเอกของเราครับ จอนั่นเอง ปุ่มอยู่ตรงนี้นะ ปุ่มอยู่ข้างหลัง โอเค มาครับผม จอครับ อื้อหือ เฮ้ย โซวี่ BenQ Zowie เข้าได้นะครับผม ไม่เคยมีแบบว่าแบรนด์นี้เข้ามาสักครั้งนะ นี่ครับผมจอครับสำหรับจอนี้ก็เป็นจอ ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับผม จริงๆผมเคยใช้จอที่มันใหญ่กว่านี้นะ แต่แบบตอนที่เราเล่นน่ะ ผมรู้สึกว่ามันเมื่อยคอนะสำหรับนักกีฬา e-sport ส่วนมากนะครับ เขาจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่จุดห้า แค่นี้นะ เขาจะไม่ใส่มากกว่านี้นะ ถ้าเกิดจอที่แบบว่ามันใหญ่มากกว่านี้นะฮะ มันจะทำให้แบบเวลาที่เราเล่นน่ะ มันจะแบบอย่างนี้ละ มันจะแบบเริ่มมองซ้ายมองขวาละ แต่ถ้าเกิดเราใช้แค่ ยี่สิบสี่อ่ะ ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ย คือเราอ่ะจะมองแค่เนี้ย เราก็จะมองแล้วแบบเราก็ขยับแค่ตา คือมันจะทำให้เราไม่เมื่อยคอนะฮะ โอเค ความกว้างเนี่ยสำหรับ ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ยเขาวัดกันยังไงก็วัดอย่างนี้นะครับผม เป็นแนวทะแยงนี้นะ ยี่สิบสี่จุดห้า โอเค หมดแล้วหรือยังอ่ะ อันนี้คือปุ่มอะไร
ปุ่มไอ้นี่เวลาเราดึงไอ้นี่ออกอ่ะไอ้ดึงเสาจออะต้องไปกดข้างหลัง
เอ้ยมั่วเกิน
จริงเขาประกอบมาแล้ว
เอ้ยยะเอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน อย่างแรกน่าจะต้องฐานก่อนนะ น่าจะต้องฐานก่อนนะ มาปุ๊บเราก็เอาฐานวางไปเลยนะครับผม วางแบบไม่มีการศึกษาไปเลยนะ ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วแต่มันมันต้องหมุน หมุนให้มันเข้าล็อกอ่ะ
วางแบบไม่มีการศึกษาไปก่อน อ๋อ โอเค ทีนี้ก็
ใคร
หมุนให้เข้าล็อกใช่ไหม Open นี่ไง ไม่ต้องใช้ไขควงก็ได้ หมุนทางไหนวะ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวนะ มันก็เข้าล็อกแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่ล็อกให้กูวะ อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว เราทำแบบไม่มีความรู้นะ ทำแบบไม่มีการศึกษาเลย ทำแบบว่าชิวๆอ่ะของเราอ่ะ มันไม่เกินฝีมือพวกเราหรอกนะ พวกเรามันแบบนักกีฬาปาฏิหาริย์
ทีมงานชิบหายการช่าง
เออ ทีมงานตามสภาพ
อ่ามาแล้วครับผม
มาแล้วครับฐานนะ ฐานมาแล้วครับ ทีนี้ก็ลงจอครับผม ลงไงวะ
ก็
ใส่ลงไปเลยปะ
มันจะบล็อกเข้าไปเลยอะ
บล็อกเข้าไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เอาจอนอนเอาฐานเสียบ
อ๋อ เอาจอนอนลงอย่างนี้
เออ ใช่ครับ
แล้วก็เอาฐานยัดเข้าไป บัก หัก โอ้เฮ้ย มีข้อดีว่ะ ยกได้ว่ะ มีที่ยกด้วยอ่ะ เอ้ยยะ ไอ้ยะ โอ้โห อุ้ย จอมันสวยงามอลามแท้แลตะลึงจริงๆ เอาล่ะ ติดปีก ทีนี้เราก็จะมาติดปีกนะครับผม ติดปีก ติดปีก ข้างๆมันจะมีเหมือนเป็นแบบสติกเกอร์แปะเอาไว้นะ เป็นสติกเกอร์แปะเอาไว้แบบว่าให้เราแกะก่อนนะฮะ เฮ้ย อ๋อ ไม่มีอะไร แกะเลย นะครับผม แกะเลย จะมีเหมือนแบบเป็นอันเนี้ย เนี่ย เหมือนเป็นอะไรดำๆแบบเป็นพลาสติกยัดเอาไว้นะฮะ เหมือนแบบว่ากันฝุ่นเข้าไปอุดตันอ่ะ โหแต่แม่งออกยากนะเนี่ย เล็บก็ไม่ค่อยจะมี ไอ้บ้าเอ้ย ผมเป็นคนที่แบบตัดเล็บแทบจะทุกวันอ่ะ เพราะว่าแบบเมื่อก่อนผมเป็นคนแบบชอบกัดเล็บไง เราแบบพยายามเลิกนิสัยกัดเล็บอะ เราเลยแบบพยายามตัดเล็บของเราให้สั้นๆไว้
ตอนนี้ก็เลิกที่ใส่กัดเล็บครับเป็นแดกเล็บแทน
เป็นแดกเล็บแม่งเลยอร่อย แกะยากชิบหายเลย ไอทิวช่วยดิ
อะไรไม่ว่างทำเองของใครของมัน
โอ้โหไอเวร
คนเรามันต้องมีความพยายาม
โอเคครับผม ถ้าเกิดถ่ายยาวๆเนี่ยลองเทคน่าจะประมาณสองชั่วโมงนะ ในการแกะไอเวนเนี่ย <laughs> น่าจะยากที่สุดในการต่อคอมละ โอ้โห เออ ขอร้อง โอ้โห นายกว่าออกยากแล้ว อันนี้ออกยากกว่า โอเคครับ หลังจากที่เราเอาไอ้ยางเมื่อกี้ที่มันอุดตรงนี้ออกมานะครับผม ถ้าเห็นตีนต้องขออภัยด้วยนะ ผมไม่ได้ใส่จอแดนนะ นี่จอแดนอยู่นี่ จอแดนอยู่นี่ นะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาติดปีกนะครับผม มันต้องหันทางไหนเข้าทางไหนออกวะ แกะพลาสติกก่อน อันนี้คือแบบเราแกะแล้วเราใช้จริงๆนะ เราไม่ได้แกะแล้วแบบว่าพลาสติกเราเก็บเอาไว้นะ ประมาณนี้ปะ
ใช่
ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผม ทีนี้เราก็ต้องติดปีกลักแล้ว ติดยังไงอะ สักครู่หนึ่งนะฮะ อย่างนี้ดิ ปึ๊บปั๊บ ยังไงวะ ไม่ใช่ หรือทางนี้วะ อ๋อ โอเค กูแปลกๆละ ไอทิว โอเค นี่ไง ติดปีกแล้วครับผม ปีกกลางเหินไปไม่มีวันแผ่วปลาย มันต้องคว่ำลงนะฮะ ไอตรงแง่งเนี่ย เราต้องคว่ำลงนะครับผม นะ ไอตอนแรกผมก็ไปหงายขึ้นไง โอ้โห นี่ไง ปั๊บ ได้เหรอ ไม่ครับหัก เอ้ย นี่ไง สุดยอด เรียบร้อยครับผม นี่ลอง นี่หน้าตามันจะเป็นจังซี่ครับผม มันที่เป็นจังซี่เด้ โอเคครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปแทนตัวหลักของเราเลยดีกว่านะครับผม นี่ครับสำหรับหน้าตาตัวหลักของเรามันก็จะเน่าๆอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่าของเราเลยนะ
เชี่ย
ไม่เตะคอมกูไอเวน นี่ครับ อันนี้เป็นตัวเก่าของผมที่ผมใช้มาประมาณน่าจะ หกเจ็ด ปีแล้วฮะ นี่ครับ ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับผม นี่ครับ นี่ครับดูจอนี้ครับ สกปรกมากครับ แล้วน้องๆถามว่าพี่เจจุดจอจริงไหมครับ นี่ครับ รอยปากกาจุดเอาไว้ อันนี้จุดจริงนะ จุดจริงนะ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาที่จะเอาคอมประกอบก่อนนะครับ ไม่ใช่ดิ เอาคอมเนี่ยไปประจำที่นะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้จอผมได้ติดตั้งที่โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมผู้ชมครับ นี่เป็นไง มีปีกด้วยนะฮะ อันนี้เป็นปีกแบบกระชับด้วยนะ แบบเย็น <laughs> สรรหาพูดนะครับผม แล้วจอนี้จอเก่าผมก็จะปลดประจำการแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะ เห็นไหมมีจุดจอด้วย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นจอที่เอาไว้อ่านแชทนะครับผมสำหรับอันนี้ก็จะเป็นจอที่เราเอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับผม เรามาเช็คดูดีกว่านะครับว่าเฮิร์ตเนี่ยเราสามารถปรับเป็น สองร้อยสี่สิบ ได้จริงหรือเปล่านะครับผม วิธีการเช็คเนี่ยให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Display แล้วก็ Setting ตรงนี้นะ เรากดเข้าไปเลยครับผม โอเค ทีนี้นะครับผมเราก็เลื่อนลงมานะ เราก็ไปกดตรงนี้ครับผม Advanced Display Setting ครับ ทีนี้เราก็เลือกนะครับว่าเราจะดูจอไหน อันนี้คือจอหนึ่งนะครับ Display หนึ่งที่ผมเซตเอาไว้นะนี่ครับ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะ refresh rate นะครับ นี่ครับ มันมีให้เลือกเลยตั้งแต่ ยี่สิบสาม เนี่ย จนตอนนี้ สองร้อยสามสิบเก้า จุดเก้าหกสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นแหละ ผมก็เลือกเป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยครับผม โอ้โห สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์บอกเลยว่าเล่นเกมแบบลื่นๆลื่นๆนะครับผม การ stream ของผมก็จะแบบว่ามีคุณภาพมากขึ้นนะน้องๆนะ เพราะว่าผมก็จะเล่นเกมเก่งขึ้น ก็จะมีพลังมหาศาลมากมาย แล้วผมลองเข้า Dead by ก่อนนะ ผมอยากรู้ว่าแบบจอเก่าผมอ่ะ ผมเล่นที่ หกสิบ นะ แล้วก็มาลองเข้า Dead by ดีกว่าว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็น สองร้อยสี่สิบ เนี่ยมันจะลื่นสักแค่ไหน แต่จริงๆเกม Dead by Daylight เนี่ยเขาล็อกไว้นะ เขาล็อก frame rate อะไรไว้พวกนี้อยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม แต่มันก็จะมีเกมเมอร์บางประเภทนะครับ บางจำพวกที่แบบว่าไปกดล็อก เอฟ พี เอส นะครับผม ให้มันเป็นแบบว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าแบบเป็น Unlimited อะไรเงี้ย มันก็ทำให้บางทีอ่ะเราเล่นมันก็จะอาจจะทำให้เกมค้างได้นะ แบบเกิด bug ต่างๆนะ อย่างไอ้ก๊อฟนะ มาร์ตี้สรรหาธรรมนะครับผม แบบเล่น Nurse Blink มันก็จะ bug อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าเฮิร์ตเนี่ยผมไม่รู้ว่าแบบมันสามารถที่จะเลย หกสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ของ เอฟ พี เอส ไปได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองเข้าไปดูนะฮะว่าสายตาของผมเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ยเห็นเห็นความลื่นที่แตกต่างกันออกไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราเราไปดูตรงหน้าล็อบบี้ก็ได้อะแต่รู้สึกว่าแบบ ภาพมันแบบสวยงาม โอ้โห เฮ้ยรู้สึกลื่นขึ้นนะ รู้สึกว่าลื่นขึ้นมากๆเลยอะแป๊บนึงขอลองกดเปลี่ยนหน้า รู้สึกว่า smooth ขึ้นจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะครับผม สักครู่นะ ขอลองเข้าฆาตกรก่อน ฟึบ รู้สึกว่าไม่ค่อยแบบว่ากระตุกเหมือนจอเก่านะฮะ มีผลนะเอาจริง แล้วนี่ครับผมไอตัว controller นะตรงนี้นี่เห็นไหมอันนี้เป็นตัว controller ที่เราติด ติดเอาไว้กับจอแล้วนะ โต๊ะก็อาจจะสกปรกหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีแบบโต๊ะมันเก่ามากจริงๆนะโต๊ะนี้ก็น่าจะหกเจ็ดปีแล้วอะซื้อมาพร้อมไอจอนั่นแหละมาทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปรับจอกันนิดนึงผมออกเกมก่อน คือสังเกตว่าตอนที่เราต่อจอมาปุ๊บสีมันจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะสีสีจอนี้นะจอนี้กับจอนี้มันจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะ คือจอนี้เนี่ยคือมันค่อนข้าง gaming เลยอะ คือเซตเอาไว้ เราก็สามารถมากดตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้ครับ controller แบบปกติเราจะไปกดตรงหลังจอใช่ไหมมันอาจจะเอื้อมไปแบบไปโดนปุ่มหรือโดนอะไรแบบมั่วๆ เราก็สามารถที่จะมากดตรงนี้ได้เลยเนี่ยเราก็กดเข้าไป ปึ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะมีให้เราเลือกเลยนะครับผม อันนี้เป็นโหมดนะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาโหมดอะไร อันนี้เป็น Diag นะ ถ้าเกิดใครที่เป็นสาย เอฟ พี เอส นะครับ Diag เนี่ยค่อนข้างจำเป็นเลยเพราะว่าเวลาที่เรายิงปืนยิงสเปรย์อะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดเป็นแบบจอทั่วไปนะฮะมันจะไม่มี Diag ก็คือแบบภาพมันจะสั่นๆนึกออกปะภาพมันสั่นๆแต่ถ้าเกิดเรามี Diag ปุ๊บมันจะช่วยแบบว่าให้ภาพข้างๆอ่ะมันไม่สั่นมันทำให้แบบสเปรย์แล้วนิ่งขึ้นนะฮะโอเคประมาณนั้นเนาะนี่ครับเราก็มาปรับแสงนะว่า brightness เราจะปรับเท่าไหร่จะสว่างเลยไหม black equalizer ก็คือแบบมันจะทำให้เรามองในที่มืดเนี่ยเห็นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมผมปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นนะเราไปดูที่เมนูนะครับผมเมนูเขาก็จะมีแบบเยอะแยะเลยนะเนี่ยครับมี เอฟ พี เอส หนึ่ง เอฟ พี เอส สอง เอฟ พี เอส สาม นะมีค่อนข้างเยอะเลย Color ครับเราไปปรับได้ครับ Color นี่ครับ Low blue light อันนี้คือตัดแสงสีฟ้านะครับผม ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใส่แว่นกันแสงแล้วก็มาปรับตรงนี้เพิ่มขึ้นได้นะฮะโอเค gamma gamma ก็ไม่ตัดสำหรับอุณหภูมินะ อุณหภูมิผมปรับเป็น normal แล้วกันนะครับผม อุณหภูมิของภาพ color weakness โอเค ไม่ได้เปิดนะครับ picture diag โอเค sharpness โอเคครับผม ประมาณนี้นะ save โอเค auto save ไว้ครับผม นี่ครับเราสามารถเลือกได้นะ Gamer หนึ่ง Gamer สอง Gamer สามนี่ครับ เราสามารถ save ไว้ได้ อันนี้ก็คือเลขหนึ่งก็คือ Gamer หนึ่งนะฮะ เลขสองคือ Gamer สอง นี่เห็นไหม คือมันจะเชื่อมกันนะอันนี้ ผมก็ save ไว้แค่อันหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าผมแบบ save ไว้เฉพาะอันแรกอะโอเค display ล่ะ input โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ Custom Quick Menu อันนี้ก็แบบเหมือนเป็นแบบเป็นคีย์ลัดนะครับผม Headphone อันนี้ก็แบบถ้าเรามี Headphone แล้วเราสามารถมาเสียบที่จอได้นะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้แคร์ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเรากดตรงนี้มามันก็จะบอกนะเนี่ยเห็นไหมตอนนี้จอเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะฮะ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นั่นเองนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมมารีวิวจอให้คุณผู้ชมดูเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะ ผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ช่วยกันสนับสนุนช่องผมนะฮะช่วยกัน donate เข้ามาทำให้แบบว่าเราได้จอใหม่มาเพื่อแบบพัฒนาช่องของเราพัฒนาการ stream ของเราให้มันดียิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ see you ครับผม